ด้วยลีลาการตีกลองขั้นเทพของน้องมีนา หรือเด็กหญิงรสริน ตัญวัฒนาอายุ 8 ปี ทำให้น้องมีนากลายเป็นไอดอลและขวัญใจของเพื่อนๆ เด็กนักเรียนและคณะครูของโรงเรียนเชียงรายวิทยาคมจังหวัดเชียงราย หลายคนคงได้ดูคลิปน้องผู้หญิงแสดงความสามารถตีกลองชุดมาบ้างแล้ว และในวันนี้น้องก็มาโชว์ฝีมือแบบจัดเต็ม
ตอนนี้น้องมี
ต้องบอกว่าฝีมือน้องนั้นขั้นเทพจริงๆ แล้วเพื่อนๆร่วมโรงเรียนสนุกขนาดไหน เด็กหญิงรสริน ตัญวัฒนานักเรียนชั้น ป.3 โรงเรียนเชียงรายวิทยาคม อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ซึ่งน้องเขาดังมาก ปัจจุบันน้องมีนาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เธอบอกว่าฝึกตีกลองมาตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3 ใช้เวลาฝึกฝนประมาณ 2 ปีก็สามารถตีกลองได้อย่างคล่องแคล่ว ส่วนเหตุผลที่ชอบตีกลองเพราะสนุกและรู้สึกเท่ โดยอยากให้เด็กๆทุกคนหันมาเล่นดนตรี เพราะเป็นสิ่งสนุกมากๆ ขณะที่เด็กคนอื่นๆก็ชื่นชอบการตีกลองของน้องมีนา บางคนบอกว่าตีกลองได้สนุกและเร้าใจ จนอยากจะมาตีกลองบ้างเช่นกัน น้องมีนานอกจากจะตีกลองเก่งเข้าจังหวะแล้ว ยังแข็งแรงเพราะไม่ใช่เฉพาะมือเท่านั้น กำลังขาน้องก็ต้องดี เพราะต้องคอยเหยียบกระเดื่องทั้งกลองและไฮแฮก ซึ่งแต่ละเพลงน้องเลือกมามีแต่เพลงเร็วโดยเฉพาะเพลงร็อก เพราะน้องเองเป็นคนชอบเพลงร็อกมาก นับจากนี้ต่อไป ทุกคนจะคอยติดตามผลงานของน้องมีนามือกลองฟันน้ำนมกันอย่างใกล้ชิด
เด็กๆเอาปรบมือให้หน่อยเอา